ต่างกัน3เซนติเมตรครับ165 168อายุเท่า
จอมห้าวนะครับแต่ว่าทองใบห้าวกว่าครับ
อ้าว <laughs> มันต้องอย่างนี้ครับหนุ่มใต้ใจเต็มมาเปิดหน้าท้าดวลเลยครับ
โอ้โห
กายต้องการประทะแล้วครับคุณมารุตครับ18เท่ากันครับ วัยสรุ่น
อ้าวโอ้โหเจอเข่าครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห
โอ้ยไปเร่งเยอะครับหลี่ซื่อจุน เจอยัดไส้เข้าไปไส้แตกหรือเปล่าครับ จุกเลยครับทีเดียว เรียบร้อยครับโอ้โห
แจ้งเกิดอย่างสวยงามครับทองใบแป้มีนบุรีครับด้วยเข่าลูกนี้ครับ
ยัดเข้าไปลิ้นปี่ครับดูครับโอ้พี่หมอคณิตปาดยาหม่องเลยครับ ไม่ได้ปาดหน้าครับเอายาหม่องป้ายจมูกก่อนครับ สูดลมหายใจเข้าไปสดชื่น
นะครับเร็วจริงๆครับคู่นี้
ดูครับเป้งมานี่วิ่งเข้าใส่เลยครับ โอ้ยแข้งดอกนี้เต็มๆครับ แล้วดูครับโอ้โห
แม่คู่นี้ยังกระดังจีนที่คุณเชื้อชายชอบบอกเลยครับชักกระบี่มาฟันฉับเดียวเก็บเข้าฝักเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหเจอเข่าเต็มๆนะครับลูกนี้
ดูครับ ดอกสุดท้ายดีว่างบางๆนะครับแม่เป่าปูดันออกไปครับ
โอ้โห
ไปตั้งแต่เข่าแรกแล้ว
นะครับเร็วจริงๆครับคู่นี้
ดูครับเป้งมานี่วิ่งเข้าใส่เลยครับ โอ้ยแข้งดอกนี้เต็มๆครับ แล้วดูครับโอ้โห
แม่คู่นี้ยังกระหนังจีนที่คุณเชื้อชายชอบบอกเลยครับชักกระบี่มาฟันฉับเดียวเก็บเข้าฝักเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหเจอเข่าเต็มๆนะครับลูกนี้
ดูครับ ดอกสุดท้ายดีว่างบางๆนะครับแม่เป่าปูดันออกไปครับ
โอ้โห
ไปตั้งแต่เข่าแรกแล้ว
นะครับเร็วจริงๆครับคู่นี้
ดูครับเป้งมานี่วิ่งเข้าใส่เลยครับ โอ้ยแข้งดอกนี้เต็มๆครับ แล้วดูครับโอ้โห
แม่คู่นี้ยังกระหนังจีนที่คุณเชื้อชายชอบบอกเลยครับชักกระบี่มาฟันฉับเดียวเก็บเข้าฝักเรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โหเจอเข่าเต็มๆนะครับลูกนี้
ดูครับ ดอกสุดท้ายดีว่างบางๆนะครับแม่เป่าปูดันออกไปครับ
โอ้โห
ไปตั้งแต่เข่าแรกแล้ว
เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะยังไม่ทันได้มีใครแตกนะฮะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive ก็ไม่ได้แจกแต่ที่แน่นอนครับผู้ชนะของเรา
แจ้งเกิดอย่างสวยงามครับสำหรับนักมวยจากสุราษฎร์ธานีครับ
For the red corner
ทองใบแปะมีนบุรี เอาชนะน็อกลีซื่อจุนไปได้แบบเด็ดขาดในยกแรก